สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Kuroki กันอีกแล้วครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงศัพท์ในวงการคอสเพลย์นะครับผม ก็ถือว่าสองสามคลิปนั่นแหละที่ผ่านมา ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วผม แต่ก็น้อยก็มีช่วงท้อแท้ไปบ้างแต่ต้องผ่านมันไปให้ได้แล้วผม โอเค วันนี้ก่อนจะมารู้เรื่องในวงการคอสเพลย์กันนะครับผมเราต้องรู้จักศัพท์ในวงการสักหน่อยได้สนุกกับงานคอสเพลย์มากขึ้น วันนี้ผมจะรวบรวมศัพท์ในวงการคอสตั้งแต่ศัพท์ที่หลาย ๆ คนสามารถพบเห็นได้ตลอดเวลา ตั้งแต่อยู่ในงานคอสและศัพท์ในวงการคอสมีมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปก่อนเนี่ยยอดวิวกับตกอย่างน่าตกใจเลย ซึ่งคลิปนี้ขอเอาใจช่วยหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคนดู short ผมเยอะขึ้นแล้วเนี่ย มากสุดก็ สี่ร้อย วิวจะ ห้าร้อย วิวแล้วเนี่ย ซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่คาดหวังอะไรมาก ผมจะทำให้เต็มที่เลยแล้วผม ไปกัน let's go โอเคศัพท์แรกของเราที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ test นะครับผม test ในที่นี้หมายถึงการคอสเพลย์ในพื้นที่ปิด ส่วนใหญ่จะหมายถึงคอสเพลย์ภายในบ้าน ซึ่งเราจะเจอคำว่า test ในกลุ่มเช่าชุดซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม ส่วน Pride นะครับผมก็คือการรวมกลุ่มออกไปคอสเพลย์ข้างนอก เช่นสตู งานคอสหรือพื้นที่สาธารณะอย่างสวนสนุกแล้วก็ห้างอะไรอย่างนี้ เรามักจะเจอคำว่า Pride ในกลุ่มเช่าชุดคอสเหมือนกับคำว่า test หรือเจอในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบคอสเพลย์เหมือนกัน และหากเพื่อนๆเจอคนพูดว่าไป Pride กันอะไรอย่างเงี้ย Pride ในที่นี้หมายถึงการไปคอสเพลย์ได้อีกด้วยนะครับผมศัพท์ต่อมาครับก็คือโปรนะครับผมโปรคือโปรเจกต์หากเราพูดเดี่ยวๆจะหมายถึงมีแผนจะคอสเพลย์ดำนั้นดำนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คำว่าโปรกลายเป็นคำว่าตั้งโปร เมื่อนั้นคำนี้จะหมายถึงการจัดตั้งกลุ่มคอสเพลย์ในทันทีนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นการรวมกลุ่มผู้ที่ตั้งใจจะคอสเพลย์ในหัวเรื่องเดียวกันนะครับผม ซึ่งคลิปหน้าว่าจะเล่าเรื่องประสบการณ์ไป Pride ครั้งแรกนะครับผม แล้วก็มีโปรที่นั่นนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน ต่อมานะครับ การเข้างานคอสอ่ะจะจะมีอะไรบ้างใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็ก็มีศัพท์พื้นฐานเหมือนกันนะครับผม แล้วผู้คนในงานคอสสามารถเป็นใครได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมจะมาบอกกันในคลิปนี้เลยนะครับผม ซึ่งศัพท์แรกก็คือ layer นะครับผม layer คือคำสั้นๆของ cosplayer ซึ่งหมายถึงคนที่แต่งคอสเพลย์นะครับผม และ support คือผู้ช่วย เพราะการแต่งคอสด้วยตัวเองนั้นอาจมีเรื่องติดขัดอยู่บ้าง layer บางคนจึงจำเป็นต้องหา sup มาช่วยในการแต่งตัวและดูแลของสัมภาระอะไรอย่างนี้ มักจะเจอคำนี้ในกลุ่มที่ชื่นชอบคอสเพลย์และบาง sup อาจได้ค่าจ้างเป็นเรื่องเป็นราวจาก layer ได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับเป็น name cos เป็นนามแฝงที่ใช้ในวงการคอสเพลย์ซึ่ง layer ที่ไม่สะดวกใช้ชื่อจริง มักจะใช้ name cos ทางนี้ไม่ได้มีกฎบังคับว่า layer ทุกคนจำเป็นต้องมี name cos อยู่แล้วนะครับผม บางคนแบบว่าบางคนจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผม และแถมอีกอย่างเลยคือ ตากล้องนะครับผม จะมีตากล้องอิสระและมือสมัครเล่นคอยถ่ายรูป หรือรูปงานคอสนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆต้องการรูปตัวเองจาก ตากล้องทั้งหลายสามารถแลกช่องทางติดต่อกับตากล้องได้เลย ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับผม โดยหากเพื่อนๆต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถจ้างตากล้องเพื่อถ่ายภาพคอสเพลย์กับตัวเองได้โดยเฉพาะเลยเหมือนกันโดย rate ราคาต่างกันออกไปแล้วแต่ตากล้องที่รับงานนะครับผม ซึ่งทุกงานจะมีของที่ระลึกด้วยใช่ไหมอย่างอย่างแรกเลยคือเซกินะครับผม เป็นรูปถ่ายภาพโพลารอยด์ประกอบด้วยรูปถ่าย คอสเพลย์ของ layer และข้อความ เป็นเหมือนของที่ระลึกจาก layer ที่เพื่อนๆที่ชอบ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนก็สามารถอุดหนุนของที่ layer เขาเขาคนนั้นได้นะครับผม ต่อมานะครับแฟรนไชส์แฟรนไชส์การที่เอารูป layer จะถ่ายรูปคอสคู่กับชื่อเรา เช่นบนกระดาษหรือบนใบหน้าอื่นๆตาม layer คนนั้นที่จะกำหนด เป็นเหมือนของแทนใจแก่เหล่าแฟนคลับของ layer ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ โดยหากเพื่อนๆต้องการแฟรนไชส์จาก layer ก็สามารถมองหาจาก keyword แจกแฟรนไชส์กันได้ เขาเรียกสั้นๆของก็คือ เอส เอส นะครับผม แล้วก็ขอทิ้งท้ายกับคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับศัพท์พื้นฐานก่อนเข้าวงการคอสที่ผมจะรวบรวมมาให้เพื่อนๆเพราะงานคอสเป็นงานสำหรับผู้คนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าใครจะเข้าเข้ามาได้แล้วผม ผมเชื่อว่าศัพท์เหล่านี้สามารถช่วยให้เพื่อนๆสนุกไปกับงานคอสได้โดยไม่มีปัญหาและความกังวล ก็อย่างว่าครับมีเรื่องน่ารู้อีกมากกับวงการคอสที่ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันต่อในคลิปหน้า ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบคอสเพลย์แล้วเราก็เจอเจออีกทีอีกทีในคลิปหน้าครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ